สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นดินแดน ที่บรรจบกันทั้งสามประเทศนะครับ โดยฝั่ง ที่เห็นด้านโน้นนะครับ ที่ ด้านขวามือนั้นนะครับ ก็เป็นฝั่งสปปลาวนะครับ ฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายนี่ก็เป็นฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งที่มองเห็นลิบๆอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็เป็นฝั่งของประเทศพม่านะครับ วันนี้นะครับพาท่านมาเยี่ยมชม บรรยากาศริมโขงที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับกำลังมีการก่อสร้างนะครับอย่างมากมายนะครับ นั่นก็คืออาณาจักรของ Kings Roman นะครับ ซึ่ง บริเวณดังกล่าวนี้นะครับ ทาง กลุ่มการค้าดอกงิ้วคำนะครับ หรือเจ้าเว่ยนะครับ ได้มาเช่านะครับใน สปปลาวนะครับ เป็นระยะเวลาถึง เก้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีการก่อสร้างนะครับ สิ่งก่อสร้างมากมายนะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ ก็มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ที่มาเที่ยวอำเภอเชียงแสนแล้วนะครับ ที่อยากจะข้ามแดนนะครับ ไปเที่ยว ที่ คิงโรมันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดย อาการข้ามที่จุดนี้นะครับ ก็จะมีจุดผ่านแดนถาวรสบรวกนะครับ ซึ่งก็ ท่านสามารถที่จะใช้เอกสารการข้ามแดนนั้นนะครับ ก็เป็นพาสปอร์ตนะครับ ก็จะสามารถข้ามแดนได้ทันทีนะครับ รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่จะออก จุดนี้ก็สามารถออกได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเราข้ามแดนจากจุดนี้นะครับ ค่าเรือก็ไม่แพงนะครับ ก็คนละ เจ็ดสิบบาทนะครับ โดยอาศัยเรือจากฝั่งไทยไปส่งที่ฝั่งสปปลาวนะครับ เวลาเราจะกลับมาก็ใช้เรือจากฝั่งสปปลาวนะครับ ข้ามมานะครับ จากจุดดังกล่าวนะครับ เราจะมองเห็นเลยนะครับ ว่าขณะนี้มีการก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างมากมายเลยนะครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็จะมีชาวจีนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าหากใครข้ามไปแล้วก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมนะครับ คาสิโน นะครับ ตลาดน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ชมบรรยากาศริมน้ำนะครับ ริมน้ำโขงนะครับ มองฝั่งว่า ฝั่งลาวและฝั่งพม่านั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่มองเห็นลิบๆนะครับ หลังคาสีส้มนั่นก็เป็นฝั่งเมียนมานะครับ เดิมก็เป็นคาสิโนเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนั้นได้ยุติไปแล้วนะครับ ซึ่งกลุ่มทุนไทยนะครับ ก็ได้ เข้ามาลงทุนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ฝั่งสปปลาวเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ค่อนข้างที่ จะลดลงเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง low season นะครับ ซึ่งก็เราก็ยังเห็นการ ขนส่งหรือการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปอยู่นะครับ ครับ แล้วเราเราก็ตามไปดูจุดอื่นๆอีกครับ ครับจากจุดนี้เราสามารถมองเห็นเรือ ที่บริการ นักท่องเที่ยวนะครับจอดเรียงรายริมฝั่งโขงและมองเห็นลิบๆไกลโน่นนะครับก็เป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับ ที่มาจากประเทศจีนนะครับซึ่งก็บรรทุกโดยเฉพาะผลไม้นะครับก็จำพวกแอปเปิลนะครับ ก่อนการสร้างถนน อาร์ สาม เอ นะครับ ที่มาที่อำเภอเชียงของและผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับเมื่อก่อนก็ต้องอาศัยการขนส่ง ทางเรือนะครับจากจุดนี้ก็จะมีเรือจากสปจีนนะครับเดินทางมาจากเชียงรุ่งนะครับผ่านท่าเรือกวนเหลยที่พม่านะครับแล้วก็เดินทางมาจนถึงอำเภอเชียงแสนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นเลือดเส้นใหญ่เลยนะครับแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะอาศัยทางทางรถนะครับทางรถยนต์นะครับทาง โดยอาศัยตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง low season ก็ตามนะครับก็ยังมี เรือนะครับพานักท่องเที่ยวนะครับชมโขงกันอยู่เป็นจำนวนมากอยู่นะครับ ครับแล้วก็ชมบรรยากาศกันไปครับ